สวัสดีครับ จะรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot และ KUBcoin มาดูกันว่าในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนของกราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เมื่อวานแอบไปโวยวายไว้นะ <laughs> เมื่อวานแอบไปโวยวายไว้ที่หน้าเฟซนะครับว่าเนี่ยผมพูดใครอยู่ในห้องไลน์จะรู้ว่าเนี่ยนะผมอ่ะจะเข้าซื้อและคิดว่าจะเป็นยกโลนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิเคราะห์อย่างละเอียดเดี๋ยวเราผมจะลงช่วงสายๆนะครับ ว่าผมมอง Bitcoin อย่างไรในอย่างภาพละเอียดละเอียดเลยนะครับ หรือเป็นภาพที่เรามองตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เหตุผลที่เข้าซื้อผมก็แชร์ไปแล้วเนาะลองไปศึกษากันได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็เมื่อวานเนี่ยมันวิ่งขึ้นแรงมากๆเลยสำหรับตัวของ BNB เนาะวิ่งขึ้นมา 8-9% เลยนะครับ ตัวของ Botkub ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเปิดอยู่ใน Cash Flow ที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยก็ได้มา 40 กว่าเหรียญจากทุน 870 เนาะก็ได้ประมาณ 4-5% ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าตลาดมันวิ่งขึ้นแรงนะบอทเขาก็ทำหน้าที่เก็บ Cash Flow กันไปนะครับ นี่นะ3ไม้นี้เลยนะครับ เมื่อวานที่บอททำหน้าที่แบ่งไม้ขายให้ผม 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มครึ่งตี 5ผมยังไม่ตื่นเลยบอทเขาก็ทำงานให้ผมแล้วนะครับ ก็ happy กันไปนะครับ มีทั้งบวกทั้งลบ cash flow ได้กันตลอดทางนะครับ ใครที่อยากศึกษานะครับ ผมมีรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ คุณศึกษาตรงนี้ได้เลยนะครับ มีข้อมูลเบื้องต้นรีวิว หรือว่าจะ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ฟังคลิปแล้วอยากมาคุยกันยังมีคำถามที่ในคลิปอาจจะไม่ตอบคุณก็ไป add ไลน์มาคุยกันได้นะ เพราะตัวของ Botkub เปิดได้ทั้ง Bitkub และตัวของ Binance ได้ทั้ง 2 Exchange เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมทิ้งรีวิวไว้ที่รูปตัว i มุมขวาบนแล้วกันนะอ่ะมาดูตัวของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin เป็นอย่างไรนะ อันนี้ปิดไปก่อน อันนี้ผมขอ กลับไป เอาวาดกราฟใหม่แล้วกันแต่ก่อนเนี่ยเรามองว่าไง เรามองว่าแบบนี้ใช่ไหมอ่ะมาที่หน้าเฟซนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่หน้า Facebook เรามองแผนอย่างนี้ใช่ไหม บอกว่าเอ๊ะเนี่ยถ้ามันเบรกแถวแถว 40,000 ได้เนี่ย break EMA 200 ด้วยพฤติกรรมปกติของกราฟเห็นไหมครับ ด้วยพฤติกรรมปกติถ้าเขาจะ break EMA 200 เขาจะเป็นยังไง ถ้าเขาจะ break EMA 200 เขาจะเป็นยังไง เขาจะพุ่งแรงเลย เราพูดคำนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนามาอวดนะครับว่าโอ้ยนี่ไงนายไม่ทำตามเราอ่ะลายเลยตกรถไม่ใช่ แต่ผมแค่มาแชร์ว่าเอ้ยเนี่ยผมสังเกตเห็นประมาณนี้นะ ถ้ามันจะเบรกขึ้นไปเลย มันจะพุ่งแรงแบบนี้ครับ แต่พุ่งแรงแบบนี้มันจะเพลินไปเลยไหมแบบมันจะไม่ย่อลงมาแล้วหรือเปล่า ตอบเลยนะครับ ไม่ใช่ พอทุกครั้งเนี่ยกราฟในขึ้น นะครับมีย่อในลงมีเด้งเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับดังนั้นผมมองยังไงมองว่า1ครับเวลามันพุ่งแรงแน่นอนครับมันพุ่งแรงอยู่แล้วยกตัวอย่างในอดีตคุณเห็นไหมเขาเนี่ยพุ่งแรง break EMA 200ไปแล้วก็ sideway ออกข้างขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเกิดสัญญาณกลับตัวเห็นไหม bearish divergence เกิดขึ้นมาแล้วเขาจะย่อลงมาแตะ EMA 50 ไอจุดเนี้ยสมมติถ้าเราไม่เห็นด้านขวามือนะ ผมมองว่าจุดเนี้ยเวลาผมเทรดสั้นอ่ะผมจะรอท่านี้เลย คือมันเป็นท่าแบบไหนเป็นท่าแบบที่เขาเนี่ยวิ่งย่อลงมาครับ วิ่งย่อลงมาสู่เส้นพวกเส้น EMA 50 เส้น EMA 200 ใช่ไหมครับพอย่อลงมาเสร็จปุ๊บนะครับย่อลงมาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะสร้างฐานอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเขาจะไปจริงนะครับเขาจะวิ่งขึ้นไปเลยนะไปจริงเขาจะวิ่งขึ้นไปเลยเป็นจุดเริ่มต้นของเทรน รอบสั้นรอบใหม่นะครับตามเบรกย่อเด้งที่เราใช้กันแล้วรออะไรรอแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราเทรดเนี่ย รอย่อลงมาไต่ขอบ lower เบรกย่อเด้งจังหวะเด้งขออยู่ใกล้ EMA 50 เพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดมันอยู่ใกล้เส้น EMA 50 มันหมายความถึงรอบเล็กที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ซื้อแบบนี้แต่ทุกครั้งที่ซื้อเรามี stop loss ให้มันผิดทางได้นี่คือสิ่งที่เรารอคอยในภาพปัจจุบันนะครับอยากให้เกิดภาพประมาณนี้สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคืออะไรแน่นอน ผมไม่ได้จะสื่อว่าเฮ้ยตรงที่มันขึ้นเนี่ยครับตรงที่มันขึ้นเนี่ย มันขึ้นแรงใช่ไหมมันขึ้นแรงเดี๋ยวสุดท้ายขึ้นแรงขึ้นเร็วแต่ไปไม่ไกลเดี๋ยวต้องมีการย่อลงมานะครับต้องมีการย่อลงมา retest บริเวณไหนบ้างล่ะแล้วก็มองดูไหมแถวแถว 40,000 นะย่อลงมาถึงหรือเปล่านะครับแถว 40,000 40,000 41,000 ช่วงเนี้ยนะครับอาจจะเป็นแนวรับของตัว BTC ซึ่งยังไม่มีข้อมูลนะก็ต้องรอดูก่อนแต่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันขึ้นแรงแบบนี้แล้วถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดไม้ long ที่ 41,200 ก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับมีกลยุทธ์อื่นที่จะเข้าซื้อได้อีกเยอะเช่นอะไรบ้างเช่นรอ Three Golden ภาพ Time Frame Day เขียว MACD ก็กำลังจะตัดแล้วนะครับ ดู MACD อ่ะจะ cross zero แล้ว ตัวของ Bitcoin นั่นหมายความว่าถ้า 1-2 วันเนี้ย Bitcoin มันยังขึ้นต่อเนี่ยเดี๋ยวจะมีสัญญาณซื้อจาก Three Golden ภาพ Time Frame Day มีสัญญาณซื้อจาก CDC มาคุณก็ค่อยค่อยเข้าไม้นั้นก็ได้และตั้ง stop loss ไว้ให้ดีนะครับ นี่คือตัวของ Bitcoin ภาพใหญ่คุณอาจจะรอภาพรอ Three Golden เขียวมีสัญญาณซื้อค่อยซื้อหรือจะรอแบบนี้ไหมไม่ต้องรอไอ้ Three Golden หรอกเราใช้กลยุทธ์ดู EMA เอาเดี๋ยวเรารอลงมาเนี่ยลงมาแย่แถว 40,000 42,000 ย่อลงมาแถวเส้นกลางย่อลงมาแถวเส้น EMA แล้วรับอยู่ แล้วจังหวะมันเด้งเนี่ยเราค่อย follow buy ในอดีตตรงนี้ไหมนี่คือสิ่งที่เรารอคอยดังนั้นวันนี้เรามาคุยกันเนี่ยโอ้แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับแทบทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วคำถามต่อมาคือเฮ้ย ที่พูดมาเนี่ยเหมือนกำลังจะให้รอเลย เหมือนกำลังจะให้รอเลย แล้วถ้าเราไม่รอล่ะได้ไหมนะครับแน่นอนถ้าเกิดคนที่รอให้เป็นเย็นให้พอทนให้ได้เนี่ยแล้วกราฟมันลงมาถึงจุดที่เรารอรับซื้ออยู่เช่นเรามีแผนว่า1ถ้ามันขึ้นไปต่อเดี๋ยวเราซื้อที่ CDC Action Zone ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แหละแล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดข้างล่างตรงนี้2โอเคเรารู้แล้วว่าขึ้นไปต่อเราใช้กลยุทธ์อะไรแล้วถ้ากราฟย่อลงมาล่ะเราจะใช้กลยุทธ์อะไรสมมติย่อลงมาแถวแถว EMA 50 แล้วเด้งซื้อตรงนี้ stop loss ที่เดิมอ่ะคุณตอบเองได้ไหมล่ะ ว่าถ้าขึ้นทำยังไงถ้าลงทำยังไงถ้าตอบได้แล้วมี stop loss ตอบเองนะว่าเสียเงินได้กี่บาททำได้ซื้อได้เลยครับไม่มีปัญหาและสำหรับคนที่อยากได้ราคาแน่นอนการได้ราคาไม่ใช่กลยุทธ์ที่ดีเสมอไปคนที่ได้ราคาสมมติอุ๊ยแอดไม่อยากรอแล้วผมนี่กาวมากเลยซื้อได้เลยไหมซื้อได้แต่คุณต้องยอมรับว่า risk reward ratio มันห่วย ยอมรับได้ไหม ยอมรับได้ซื้อได้ครับเพราะรู้ว่าคุณซื้อด้วยวิธีไหนถ้าคุณมี stop loss และรู้ว่าถ้ามันลงมาผิดทางตรงเนี้ย คุณเสียกี่บาทคุณก็ซื้อได้ถูกวิธีการนะครับแต่แค่จะบอกว่าผมอ่ะคือผมมองแนวต้านไว้ตรงนี้ไง ผมมองแนวต้านไว้ตรงนี้ประมาณ 50,000 ต้องดูภาพเดย์เนาะ ประมาณ 52,000ประมาณเนี้ย แล้วสมมตินะถ้าคุณไปได้ราคาเลยอ่ะแล้ว stop loss ที่ low ล่าสุดอ่ะ RR มันยังไม่ถึง2เท่าด้วยซ้ำไปในทางกลับกันครับผมมโนกราฟแล้วกันว่ากราฟมันย่อมาแบบนี้มโนกราฟว่าเฮ้ยมันขึ้นไปย่อลงมาแต่ EMA แล้วเด้ง จังหวะเด้งผมก็เข้าซื้อเหมือนกับคุณนะครับ ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้ เข้าซื้อตรงนี้ใช่ไหม stop loss ที่ low ล่าสุดครับ แล้วผมก็ไปขายจุดเดียวกับคุณเลยนะผมอ่อนให้คุณด้วยผมขายที่แนวต้าน50,000ประมาณ 52,000 53,000 ผมได้ตั้ง4เท่าของความเสี่ยง ถามว่าได้ราคาได้ไหมได้แต่ risk reward ratio ห่วยคุณยอมรับได้ไหมล่ะโอเคถ้าคุณยอมรับได้ก็ลองแบ่งไม้เข้าซื้อดูครับส่วนใครที่บอกว่าเออเรารอได้ว่ะถ้าขึ้นเราก็ยอมรับได้ในการที่จะรอ CDC เขียว X ตัวของ Three Golden เขียวถ้ามันย่อลงมาแน่นอนเรามีแผนรองรับอยู่แล้วว่าเราอยากได้ภาพแบบนี้ย่อลงมาแต่ EMA 50 แล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัวหรือใดๆก็ตามบริเวณนี้เราค่อยเข้าซื้อได้ Risk Reward Ratio ดีกว่าก็ต้องลองดูแล้วแหละว่าคุณจะมองภาพแบบไหนนะครับไม่มีวิธีไหนถูกไม่มีวิธีไหนผิดนะครับทุกวิธีได้ตังค์เหมือนกันหมดถ้ากราฟมันวิ่งขึ้นด้านบนสิ่งเดียวที่คุณทำคือไปวางแผนด้วยตัวของคุณเองนะครับต่อมาเป็นตัวของEthereum ใช่ไหม Ethereum เป็นยังไงมาดูกัน Ethereum ครับก็เบรกแล้วนะครับเบรกแนวต้านขึ้นมาก็สวยสดงดงามนะครับแต่ถามผมมันมีสัญญาณซื้อไหม ก็จากที่ใครที่ดู volume ดูแท่งเทียนกับตัวเขาน่าจะซื้อกันตรงนี้เนาะแต่สำหรับผมอะผมก็ ไม่ได้เข้าซื้อนะ ไม่ได้เข้าซื้อแถวๆนี้นะครับแต่เราก็คาดหวังไว้เนาะว่าเอ๊ะถ้าย่อลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยในเมื่อวานนะครับแล้วมันน่าจะโอเคไหมในแนวรับนี้นะครับปรากฏว่ารับอยู่เนาะกลายเป็นว่า Ethereum อาจจะมาว่ายก high ยก low ยก high เอ๊ะแบบนี้เป็นสัญญาณไปต่อไหมคุณก็ต้องไปหาจังหวะซื้อโดยที่เราอาจจะกาวเพิ่ม ลองกาวเพิ่มนะครับกาวว่าอะไร กาวว่าเอ๊ะเรามองแบบนี้ได้หรือเปล่า มองแบบนี้ได้หรือเปล่าคือ เราก็ตีเส้น trend line ครับใช้ความรู้พื้นฐานตีเส้น trend line ไปเราจะรับซื้อตอนไหนล่ะรับซื้อตอนที่มัน ย่อลงมาแตะเส้น trend line ใช่ไหมใครที่เทรดแบบสไตล์เส้น trend line แบบเนี้ยรอมันเด้งปุ๊บเราก็ซื้อตรงนี้ stop loss ที่ low ล่าสุดเพราะถ้ามันหลุด low นี้หมายความว่ามันทำ lower low เสียทรงขาขึ้น จะรอแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งก็จะลงมากันแถวแถว 2,800 แถวแถวนี้ไม่น่าหลุดตรงนี้นะครับถ้าเกิดจะย่อลงมานะ Ethereum ถามว่าจะมีสัญญาณซื้อยังไงบ้างถ้าเราเอาเกณฑ์ trend line อย่างเดียวก่อนก็รอซื้อแถว trend line นี้ย่อลงมาแล้วเราสังเกตเห็นว่าเอ๊ย่อลงมาแล้วมีแท่งเขียวขึ้นมาน่าจะเด้งว่ะแนวรับนี้น่าจะรับอยู่ก็แบ่งซื้อแถวนี้ stop loss ที่ low ล่าสุดแต่ถ้าเราดูในเรื่องของเทรนดูเรื่องของแนวรับแนวต้าน นะครับเอา EMA มาก่อนเกิดอะไรขึ้น Ethereum เนี่ยแน่นอนครับมัน break EMA 200 ขึ้นมาแล้วขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ 2,960 รออะไรผมเนี่ยถ้าในมุมมองของการที่จะ run trend เนี่ยผมอาจจะรอมันย่อมาแถวไหนล่ะแถวแถวนี้ ครับย่อมาแถวนี้แหละผมว่าไม่น่าหลุดช่วงเนี้ย 2,800 นิดๆเนี่ยไม่น่าหลุดนะครับ จะมีการย่อลงมาแตะเส้น EMA เนี่ยช่วงเนี้ยมันจะลงมาแตะกันนะครับเพราะทุกเส้นมันจะเข้ามาสอดคล้องกันพอดีขอย่อยไปในภาพ1ชั่วโมงจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับสังเกตเห็นไหม ตัวของ Ethereum เองเนี่ยถ้าเรามองในภาพเล็กๆนะครับภาพเล็กน้อยเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าว่ะมันขึ้นไปไกลแล้วถามว่าขึ้นไปได้อีกไหมถามว่าจะเบรกแนวต้านไหมก็อาจจะไปได้แหละแต่คงไปได้ไม่แรงแล้วผมก็รอเลยเนี่ยรออาจจะรอให้มันลงมาพักตัวแถวนี้เนี่ย 2,800 แล้วเอ๊ะลงมาพักฐาน เอ๊ะพักฐานแล้วเอาไปเอายังไงต่อวะ ถ้ามันเด้งเอ้ยเราค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อช่วงนี้ไหมแล้วก็ stop loss low ล่าสุดแถว 2,500 นี่คือแผนคร่าวๆของ Ethereum คือผมมีมุมมองในการรอย่อก่อน นะครับเพราะผมรู้พฤติกรรมว่าเอ้ย มันเราตกรถแล้วนะครับ ถ้าไปได้ราคาเนี่ยอาจจะซื้อไม้เล็กไว้ก่อน แต่ผมคิดว่าถ้ามันย่อลงมาเฮ้ย risk reward ratio ดีกว่าไหม แล้วถ้ามันไปต่อแล้วผมก็มี action zone รอ เพราะวันนี้ผมจะไม่เข้าซื้อในขณะที่ผมแบบซื้อดีไหมไม่ซื้อดีไหม แล้วก็ไม่รู้ด้วยเข้าซื้อเพราะอะไร ผมจะไม่มีคำไม่ให้เหตุผลว่าเราซื้อเพราะเรากลัวตกรถ ไม่นะครับ แล้วผมจะรอที่มันมี กลยุทธ์มีแผนการเทรดของผมจริงดังนั้น มุมมองของ Ethereum ของผมเนี่ย ก็มองว่าผมจะรอแถวแถว 2,008 นะครับ ซึ่งอาจจะมีการลงมา retest แนวต้านลงมา retest พวกเส้นแนวโน้มตาม indicator ก่อน รอเด้ง แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อกัน โดยที่ถ้า Ethereum ครับเบรก2,900 ไปได้นะ แนวต้านก็คงจะมองกันแถวแถว2,310 เหรียญ ไม่ใช่ 4 2 3,000 นี่ 3,180 เป็นอีกแนวต้านหนึ่งสำคัญของ Ethereum นะครับ เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกัน นะว่าขึ้นไปติดแนวต้านนี้มันจะมีลักษณะอย่างไรบ้างผมแช่งให้มันลงนะ <laughs> จะได้ช้อนซื้อนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือตัวมุมมองของ Ethereum นะ BNB กันบ้างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ BNB เนี่ยไม่ค่อยสวยกว่าชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่ ขึ้นไปแตะ EMA 200 แล้วไม่ผ่านทุกนะวันนี้ผมอยากให้ทุกคนดูนะว่าภาพ 4 ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นแท่ง invert hammer ไหม เป็นแท่ง rejection หรือเปล่านะครับแท่ง rejection คือทิ้งไส้ยาวๆ อยู่ด้านบนตรงนี้แล้วเนื้อเทียนเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแบบนี้ มันหมายถึงว่าเขาขึ้นไปโดนปฏิเสธราคา อาจจะมีการพักตัวลงมาได้นะครับที่ 385 นะครับที่ 275 ที่เป็นแนวรับเดิมๆของตัว BNB นะครับ ผมว่าวันนี้คงไม่น่าจะมีการเคลื่อนที่อะไรมากหรอก เพราะว่าอย่างตัว BNB เองนะติด แนวต้าน EMA 200 ติดแนวต้านตามทรงกราฟด้วยนะครับ นั้นคิดว่าอาจจะมีการย่อได้เนาะอาจจะมีการย่อได้โดยที่เราระมัดระวังกันทุกตัวเลยนะครับว่าอาจจะเป็นแท่ง invert hammer ไหมทิ้งไส้ยาวๆ เป็นการปฏิเสธราคาเดี๋ยวจะเห็นการปรับตัวลงมานะครับแล้วก็จะเป็นจังหวะในการซิ่งของใครหลายๆคนเลย ปรับตัวลงมาเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะไปต่อถ้ามันจะเป็น up trend เราค่อยหาจังหวะในการเข้าสู่กันก็ได้นะครับ แนวรับ 36 385 นะครับ แต่ผมว่ารับไม่อยู่หรอก <laughs> ส่วนตัวนะ bias นะครับ ผมว่าน่าจะย่อมาแถวเส้นกลาง Bollinger Band เลย เพราะว่าเขากลับตัวจากเส้นกลาง Bollinger Band แบบไหน พุ่งแรงพุ่งเร็วใช่ไหม เดี๋ยวเขาจำเป็นต้องพุ่งไปและน้ำมันหมดต้องลงมาย่อพักตัวแล้วค่อยไปต่อผมมองภาพ BNB และภาพหลาย ๆ ตัวแบบนี้เลยนะครับ หลาย ๆ ตัวเนี่ยเริ่มย่อกันแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มแดง ๆ กันแล้ว ถ้าปิดเป็นแท่ง invert hammer เนี่ยก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ Polkadot ชัดเจนมาก ๆ นะครับ คือ นะมี มีเพื่อนถามเรื่อง Polkadot ในไลน์มานะครับ ผมมีมุมมองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเติ้ลอธิบายเพิ่มเติมคือ แน่นอนเราเคยคุยกันนะว่าเฮ้ยโว้ย Polkadot อะเราเฝ้าระวังกันแบบ เฝ้ากันนานมากอะเฝ้าตั้งแต่ ตรงเนี้ยนะครับ เราเฝ้าตั้งแต่ช่วงธันวาปีที่แล้วอะแล้วผ่านมา 2 เดือนแล้วเราเฝ้าอยู่แล้วผมก็บอกทุกคนว่าเฮ้ยเราเฝ้ามา 2-3 เดือนกว่าๆเนี่ยฟังดูพฤติกรรมกราฟมาทุกวันเลยขึ้นก็ไม่ขึ้นจริงตอนนี้มันเบรกมาแล้วนะครับเบรกมาแล้วแล้วเราเห็นอะไรบ้างแน่นอน พูดไปตามทรงกราฟครับมันเบรกแนวต้านขึ้นมาแต่ก็เกิดอะไรขึ้นครับเบรกแนวต้านขึ้นมาแต่ติดเส้น EMA ผมมองแบบนี้ผมมองว่าเขาเนี่ยอาจจะย่อลงมาแตะช่วง EMA 50 แตะช่วง 18 เหรียญแล้วรอจังหวะเด้ง ผมจะรอจังหวะแบบนี้คืออะไรมันคือการเบรก ย่อเด้งแล้วผมจะรับของเพิ่มโดยที่ผมจะตั้ง stop loss ที่ low ล่าสุด หรือตั้งไว้ประมาณ 17 เหรียญก็ได้ครับซื้อกันประมาณนี้โดยที่เงื่อนไขในการซื้อ Polkadot เนี่ยเราคาดหวังว่าอะไรเบรกย่อเด้งที่เส้นแนวโน้มเดิมนะครับแล้วคาดหวังว่าเอ๊ะมันจะต้อง break EMA 200 ได้แล้วเราก็จะพากันไปขายแนวต้านไกลๆข้างบนนู่นนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพากันไปขายตรงไหนต้องรอกราฟฟอร์มตัวอีกทีหนึ่งนะครับตัวของ Polkadot โดยที่เราอาจจะมองแบบนี้ได้ไหมว่าเอ๊ะเราตีเส้นแนวโน้มรอไว้ก่อนเราตีเส้นแนวโน้มรอไว้ก่อนว่า เราก็มองเป็นเส้นแนวโน้มเส้นสีเหลืองนี้ นะครับอาจจะเป็นการยก low ขึ้นไปแบบนี้ไหมเด้งย่อลงมาแล้วเด้งขึ้นแบบนี้เราค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อ Polkadot ก็ลองดูแล้วกันนะครับจังหวะที่ผมวิเคราะห์กราฟจังหวะที่ผมไลฟ์เนี่ยมันอาจจะไม่ตรง จังหวะซื้อนะครับแต่ผมแค่บอกว่าเอ้ยถ้ามันย่อเด้งสวยๆนะครับเช่นย่อเด้งตรงนี้หรือย่อเด้งแถวๆนี้ ก็น่าสนใจในการรับซื้อและวาง stop loss ควบคุมความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับโดยที่ซื้อแล้วเราคาดหวังในการที่จะ run trend ไปไกลๆเลย risk reward ratio เยอะๆเลยด้วยการที่มัน break EMA 200 ได้และก็ต้องดูตลอดทางว่าเฮ้ยเทรนด์มันเป็นยังไงวะเราจะโดดออกตอนไหนก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนี่คือตัวของ Polkadot ถ้าในภาพ 4 ชั่วโมงครับมันปิดเป็น invert hammer แบบนี้คิดว่ามีโอกาสที่จะย่อมาถึง 18 เหรียญนะครับหรืออาจจะย่อมาลึกถึง 17.5 ก็ได้ส่วนตัวมองว่าตราบใดที่ไม่หลุดเส้นแนวโน้มเส้นสีเหลืองตรงนี้ที่ยกโลคิดว่ายังโอเคอยู่สำหรับตัวของ Polkadot นะครับยังไงก็รอการ confirm การเด้งอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับส่วนตัวคิดว่าตลาดน่าจะลงมาพักตัวเห็นไหมเนี่ย ผม ถ้ามันเป็น price action ที่เป็น invert hammer วันนี้น่าจะไม่น่าจะโฟกัส long กันนะครับอาจจะลงมาพักตัวกันบ้างพักตัวเสร็จปุ๊บค่อยหาจังหวะ long กันอีกทีนึงนะครับ KUBcoin เป็นยังไงนะครับโอ้โหขึ้นเท่าไหนลงเท่านั้นเลย KUBcoin เราจะพูดคล้ายๆเดิมนะครับ คืออย่างไร KUB Coin เนี่ยมัน divergence เกิดขึ้นมาเนาะ divergence เกิดขึ้นมาในภาพ4ชั่วโมงอ่ะอย่างนี้เห็นชัด เกิด divergence ในภาพ4ชั่วโมงแล้ว sideway ชุดเนี้ย sideway ออกข้างไปนะชุดเนี้ย sideway ออกข้างไป โดยที่ยังไม่ได้มีอาการ ใดๆนะครับ ที่จะบอกว่าเอ๊ฉันเนี่ยน่าจะไปต่อแล้ว หรือว่าฉันจะเอาอย่างไรยังไม่มีเฉลยนะครับ ยังไม่มีเฉลย เราอาจจะต้องรอปิดแท่งเนื้อเทียนเต็มๆเนี่ยเหนือ 310 เหรียญหรือเหนือ EMA 200 ก่อน แล้วดูว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะครับ แน่นอนใครที่กาวครับเนี่ยอาจจะมองว่าแบบนี้ ยก high ยก low break EMA 200 ยก high แล้วหาจังหวะในการเข้าซื้อได้ไหม โดยที่ซื้อตอนที่มันปิดแท่งสวยๆ stop loss ที่ 2.5 ได้ไหม ก็ตอบว่าได้ แต่คุณอย่าลืมนะว่าธีมภาพใหญ่เนี่ย ธีมภาพใหญ่นะครับ มันยังเป็นอะไร ธีมภาพใหญ่มันยังเป็น downtrend อยู่นะ ยังเป็น downtrend อยู่ ดังนั้น ต้องรอดูแหละว่าไอตัวของ KUB Coin เนี่ย มันจะเบรกได้ไหมนะครับเบรก310ประมาณ 310 บาทได้ไหม ถ้าเบรกได้ผมมองว่าน่าสนใจที่จะตาม แต่ถ้าเบรกไม่ได้ครับ เราก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าเฮ้ยยังเป็นขาลงอยู่นะ สิ่งที่เรานำเสนอไปนี่คือการเล่นรอบสั้นๆ ซึ่งจบรอบแล้ว มันอาจจะขึ้นไป sideway ตรงนี้แล้วลงต่อไปสู่ระดับต่อไปก็ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง เรายังไม่รู้ว่าจะเอายังไงตัว KUB Coin เวลามันวิ่งอยู่ระหว่างเส้น EMA 50 EMA 200 แล้วมันไม่มีสัญญาณที่ชัดเจน ไม่ได้มีความมั่นใจที่มันจะไปต่อแล้วผมก็จะบอกว่าผมจะไม่เทรดครับ มันไม่ชัวร์ ไม่เห็นเทรนว่าจะเป็นยังไงต่อ นี่คือตัวของ KUB Coin นะครับ สรุปในวันนี้นิดนึง วันนี้ให้ระมัดระวังอะไรบ้างนะครับ ทุก indicator RSI เข้าโซน Overbought Bollinger Band ไต่ขอบนะครับ เบรกแรงนะครับ ไม่ได้เบรกย่อเด้งพุ่งแรงพุ่งเร็วแต่ไปในไม่ไกลให้เรามันระวังแท่ง Inverse Hammer เดี๋ยวอาจจะเกิดการย่อลงมาได้ ย่อลงมาแถวไหนแล้วก็ช่วง 40,000 นะครับ คิดว่าไม่ย่อย่อไม่หลุดเกินนี้หรอก ย่อลงมาเสร็จปุ๊บเด้ง ค่อยแบ่งไม้เข้าซื้อกัน ซึ่งจะเกิดลักษณะกราฟแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันกับทุกๆเหรียญผมก็อาจจะรอเข้าไม้เพิ่มจากตรงนั้นก็ได้อีกหนึ่งทีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ เฉพาะ Polkadot เองอะถ้าเกิดมันย่อลงมาสวย เราเฝ้ามา 2 เดือนแล้ว เราก็คาดหวังในการที่จะแบบโอ้โหเฝ้ามาตั้ง 2 เดือนเราคงไม่อยากตกรถใช่ไหม แต่ผมจะเน้นย้ำอีกทีนึงว่าคุณฟังผมแล้วนะครับ ไปพิจารณาตัวเองต่อว่าเอ้ยจะเข้าไหมนะครับ ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพราะว่าผมเต็มไปด้วยความ bias แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัว ดังนั้น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดด้วยรักกระชามะนาวนะครับส่วนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ